หิวหิวมีหยังกินบ่นี่ อันนี้คือหยัง หมูยอ ผักหอมบัว ผักหอมป้อม ผักหอมเปรย์ กะทิ น้ำจิ้ม ต้มจั๊บอุบลตูมตาม ต้มจั๊บตูมตาม ผู้ใดพาเอาต้มจั๊บตูมตามมาใส่ตู้เย็น มีต้มจั๊บตูมตาม มีหมูยอ มีหอม กินต้มจั๊บตอนตี 2ดึกดื่นตื่นมาแดก สวัสดีจ้าทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอนอัวChannel นะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงดึกดื่นตื่นมาแดก ช่วงตอนนี้ก็น่าจะประมาณตี 2หิว พอดีบ่ไปเปิดตู้เย็นมาเจอต้มจั๊บตูมตามผักแล้วก็หมูยอ อันดับแรกต้มน้ำ ตอนนี้น้ำเดือดแล้ว ไว น้ำเดือดไวเหมือนโกหก เราจะมาดูว่า เขาให้อะไรกันมาบ้าง ต้มจั๊บตูมตาม เขามีมุมซองแบบฉีกง่ายด้วยทุกคน เรามาดูไปพร้อมๆกันเลยนะ มีหอมเจียว พริกผัด ผงน้ำซุป เส้น หมดแล้ว แพ็กเกจเขาเพียดดีทวะ เนาะ อันดับแรกหลังจากที่ น้ำเดือดบุบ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  อันนี้เป็นหม้อสตาร์เวลนะคะ น้ำก็จะฟดบุบบับบุบบับบุบบับเลยนะคะ เราก็จะใส่ผง น้ำซุปลงไป ดู ใส่ลงไปเลยจ้า หอม ก็จะใส่เส้นตามลงไปเลยจ้า ดูเบิ่งเส้น ความเป็นเส้น ต้มจั๊บ ไม่ต้องไปถึงอุบล ไม่ต้องไปถึงอุบล เราก็ได้กินต้มจั๊บอุบลโดยตูมตาม เราก็จะปิดฝาไว้ก่อน แล้วก็ไปหั่นผัก หั่นผัก หั่นผักเสร็จแล้วเราก็จะมาหั่นหมูยอ กินน้อยกินหลายดีวะ เอาเบอร์นี้ได้บ่ เอานิดเดียวพอ กินแบบว่าน่ารักน่ารักขำๆ เพราะว่ามันดึกแล้ว จริงๆแล้วนะ คุณหมอห้ามกินข้าวตอนแลง ก็บ่ได้กินตอนแลง กินตอนจะนอน เห็นไหม ฟดบุบบับบุบบับเลยจ้า เราก็จะใส่หมูยอลงไป ตามด้วยหอมเจียว พริกผัด แล้วก็คน คน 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 คุณดูเส้นสิคะ คุณดูเส้น ความเป็นเส้น ปิดหม้อค่ะ ปิดไฟเสร็จแล้วเราก็จะใส่ ผักหอม ต่างๆนานา ลงไปในหม้อเดียวกัน แล้วก็คน ให้เข้ากัน โอ้ย มันหอมอะอย่างขนาดนี้ค่ะคุณเธอ ว้าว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  ว้าวว้าวว้าว เรามากินกันเลยจ้า โอ้ย มันจะดีงามอะไรขนาดนี้คะคุณผู้ชมค่ะ ขอโทษคนที่นอนดึกๆด้วยนะจ๊ะ ดูค่ะ เส้นเล็กเหนียวนุ่มดูจ้า พระอายห่อนห่วยๆเลยจ้า อิ่มแล้วค่ะทุกคน คราวนี้นอนได้แล้ว แต่ก่อนจะนอนอย่าลืมแปรงฟันนะคะ บอกใคร บอกกูเอง ต้มจับตูมตาม อร่อย นัว ไม่เค็ม เสร็จในซองเดียวค่ะ คุณ ผู้ชมค่ะ เสร็จในซองเดียวจริงๆ 1 ซอง ทั้งหมด 110 กรัม แพ็กเกจดีมาก เส้นเหนียวนุ่มอร่อยนะคะทุกคน พี่น้องอยากให้ใส่หมู ใส่ไข่ ใส่ปลาหมึก ใส่หมูยอ ใส่หยัง ใส่ได้ตามใจชอบเลย รสชาติไม่มีเปลี่ยน อร่อยเหมือนเดิม 1 ห่อเพียง 35 บาทเท่านั้น ผู้ใดสนใจ ผู้ใดอยากได้ ลิงก์ด้านล่างเลยนะจ๊ะ ทักไลน์ ทักเฟซมาได้เลยจ้า สำหรับคืนนี้ขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยเพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆ ต้มจั๊บตูมตามอร่อยจริงๆ ยืนยันการันตี ควรจะมีติดบ้านไว้ ต้องขอโทษคนที่นอนดึกๆด้วย สำหรับวันนี้ไปแปรงฟันแล้วก็จะนอนแล้ว ไปแล้วค่ะทุกคน บ๊ายบาย